ซ้ายมือพี่ป้อมหนึ่งซ้ายมือพี่ ต้องขึ้นแล้วไปยังไงไปยิงซ้ายยิงฝั่งซ้ายได้อะ เองยิงไฟไงมันเข้าซ้ายวะ เองเห็นสองป้อมตรงไหนวะพี่เห็นป้อมเดียวนะข้างบน
มีสองพี่มันจะมีฝั่งแถวตรงนี้ด้วยเนี่ยแถวตรงเนี้ย
โอเค ตัดป้อมปืนบนยังไงวะเนี่ย ลูกไฟมีกี่ลูกนะ
มีไม้วางพี่
เจมขวามีขวามีขวามี
ขอ
อยู่บ้านนะพี่
ยิงให้ยิงให้
ต้องไปอ่ะ
เจ็บเจ็บมีคนโดดไปทางนี้
ดูขวาอยู่
ตาย
ไปไหมพี่
ดูพี่
ตายหมดตายหมด
นี่บ้านมันนี่วะ
จอดตามประตูไปเลยล่ะ
ไอตัวยิงบ้อง
สวยสวย
เปิดหน้าต่างให้หน่อยถ้าเปิดหน้าต่างได้สบายเลยน้อง
เปิดแล้วพี่ยุงเข้าเหรอพี่
นี่หน้าต่างบ้านมัน
ไปมุงรถด้วย
อ๋อ
หน้าต่างซ้ายหรือขวาพี่
เปิดยิงสูงอีกให้รู้มันแตกด้วย
พี่เจ พี่เหลียม
แตกแล้วพี่
สวย
พี่เหลียมล้มแล้วพี่ล้มแล้ว
ยิงสูงอีกให้รู้มันแตกเลย ไอ้แหนมล้มไอ้แหนมล้ม
พี่เหลียมล้มพี่
ตรงไหนอะโอ้ยดอกถงเอ้ยให้มันเล่นใหม่วะ
เสียเวลาที่หายเลยดอกทองนี่
ผมวิ่งไปเปิดหน้าต่างมาเมื่อกี้
อ๋อ
ยุงเข้าปะ เข้าหน้ายุงอะ
เองตัดจุดที่มันเล่นได้ก่อนสบายที่เหลือ อีบังปอนยิงเจ้
ว่าไหนวะ
แตก
เอาเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วบังปอนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยแตกแล้วพี่ พอป่ะพี่เจมส์
เข้าหัวตายตายตายเอาเลยเริ่มเด็ดเลยเริ่มเด็ดเลยเริ่มเด็ดจากข้างล่างเลย เดี๋ยวจะตกเตาอ่ะยัดไปเรื่อยน้อง
จะลอยซ้ายข้างล่างเตามี
แล้วพี่แบบ
ช่วยดูอยู่ไม่ต้องเข้าไปเล่นเลยข้างนอกพอไม่ต้องเข้าไป
ผมปั๊มยาปั๊มยานะที่ปั๊มยานะน้อง
มันมีวิวเชื่อมป่ะ ตรงเตาอ่ะถ้ายึดวิวเชื่อมนั้นได้มันก็บล็อกไม่ได้นะ
reload reload reload
ตรงมันเป็นยื่นออกมาพี่เป็นประตูอ่ะพี่เดี๋ยวผมค่อยๆดูพี่อ๋อป้อมปืนไม่ใช่คนป้อมปืน
มีเหลือหน้าต่างซ้าย
เรายิงแถวบนไฮนิดนึงอ่ะปอไอ้ลอย
ได้พี่
มันได้สี่อ่ะ
เฮ้ย ไม่ชวนเลยโอ้
เฮ้ย
สี่แผ่นสี่แผ่น
ไม่ชวนไม่เคยชวนพี่เลยเหรอเนี่ย
อ๋อ
ลูกบอลพี่หมดวะเดี๋ยวพี่กลับไปเอา
บอกปอนเอาแพ้เขาหน่อยเอาแพ้เขาหน่อย
ไปเดี๋ยวไปช่วย
อุ้ยสูงเกินวะ
เดี๋ยวโค้ชเองโค้ชเอง
แอมรออยู่นั้นแหละ
ตาย
เดี๋ยวปอนเอาให้
สวยสวยเดี๋ยวตัดป้อมปืนรอ
เอาไปเยอะเลยบางปอนเล่นอยู่นอกบ้านไม่ต้องกลัวตก
เฮ้ยลอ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 ย
ขวาน
ลอยพี่คานพี่คานพี่โดนป้อมปืนยิง
ตาย
ขวานนี่บอกอุ้ย
ไอตัวบ้องตายตัวบ้องตาย
ผมโดนลูกบอลตายพี่ลอยไม่ต้องชุบพี่เล่นไปเลยน้อง
แนวมาส่องเขาแตกกันนะ
เออไอปอนเอ็งแอบไปก่อนนี่ขอไปเก็บเซตก่อน ตายเมื่อกี้โดนลูกบ้องอัดมา
ใครเอาแมวมา
มันใส่ชุดเขียวพี่ตรงก้อนหินพี่ เห็นปะชุดเขียวพี่
ไม่เห็นน้องไม่เห็น
พี่นี่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตรงพี่แหนมตายพี่ตรงพี่แหนมกับผมตายอะ
เจ็บเจ็บมันกระโดดอยู่
ปอนขึ้นไปอยู่ขวาปอน
ทางไหนอ่ะ
มันแม่ง up high มัน up high ปอนข้างหน้าข้างหน้าพี่เจปอนตัวเปล่าหน้าผมพี่ ปอนยิงนี่ปอน เออ
สวย แป๊บนึงนะราคามี สวัสดีครับปาเชสยินดีต้อนรับทุกคนฝากคอมเมนต์หน่อยครับผมจะ300ไลค์แล้ว
ตายตายตายไม่รู้อะ แหนมแหนม
ผมตายตรงไหนวะ
เต็มเม็ดเลย ไม่ตายเหรอ ดังจุ๊บเลยนะ
ปอนนั่งปอนกดนั่งปอนเอ็งวิ่งออกไปวิ่งถอยเอ็งถอยลูกบ้องถอยไปกัน
เลยซ้ายเลยซ้ายยิงเลยซ้ายซ้ายซ้ายนั่นแหละซ้ายคุณเลย
ป้อมปืนว่ะ
ตาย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 มัน
ไอ้ตัวนั้นมันเก็บศพไปเหรอพี่
โอเคพยายามตัดป้อมออกทีนะ
ล้มมันล้มมันล้มล้ม ผมจะตัดป้อมให้พี่แป๊บนึง
แป๊บนึงนะพี่โดนยิงเก็บพี่โดนยิงเก็บ
อุ้ย
ลองลูกบ้อง ป้อมอยู่ซ้ายหลังเตา ไอ้คนหลังเตาตายแล้ว
แป๊บนึงนะคนข้างล่างต้องตัดป้อมปืนก่อนนะไม่งั้นเข้าไม่ได้
ใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมตัดป้อมใกล้ก่อน
ลุมยิงใส่ป้อมปืนเลย
ตัดมาคุยหน่อยพี่
อยู่ส่วนเลยส่วนเลย
อุ้ยโอ้โหประตูซ้ายมันตัวเปล่าตัวเปล่า ตาย ถือลูกบ้องสลับไม่ทัน
ไอตัวหน้าต่างโดนพี่กดยับยับเลยว่ะ
ปอนเก็บลูกไฮในตัวผมตัดป้อมปืนในป้อมเดียวนะดิ
เอง ไอเคลียร์แค่ข้างล่างพอเดี๋ยวข้างบนพี่จัดการให้ไอตัวหน้าต่างอะ
แม่บอกพี่
แม่บ้องพี่ตกแถวนั้นแหละจ้า
บอล ลูกหายในศพผม
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้โหโผล่เป็นเจ็บโผล่เป็น
ปอนมันอยู่ขวา
อะไรเว้ย
เจ็บ
ซ้ายมาซ้ายมา
ขวามีนะอย่าโผล่ขวามี
อุ้ย
คลาน
พี่เจเป็นตัวขวาพี่นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ซ้ายก็มา
อุ้ยพี่โดนสไนเข้าหัวไปดูนะ
อุ้ยมองหา
เดี๋ยวพี่โคบเองพี่โคบเองชุบชุบอย่าลอยดิ
ผมแต่ว่าเปิดได้อยู่
ซ้ายมีคน
ไหนไหน
ฝั่ง หลังข้ามไป
จะลอย
พี่ดาวพี่ดาวชุบได้ข้างล่าง มาดูลงมา
เก็บไว้ก่อน
ปืนหายอ่ะเก็บปืน
ใครวะเนี่ยไอ้ปอนลองซ้ายนะ
อุ้ย
ตัดป้อมก่อนพี่มองไม่เห็นป้อมมาเนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้ายไปเก็บลองซ้าย
ดาวดาวซ้ายตายซ้ายตาย
ป้อมมันอยู่เนี่ยพี่ไอ้ตรง เปลี่ยนเป็นหลังไอ้นี่ป่ะหลังประตูทางออกมาที่เป็นยื่นออกมา
เออยิงไฟก่อขึ้นบนหน่อยสวยๆยิงไฟก่อขึ้นบนงั้นแหละเออ
ไอ้ผมเดี๋ยวผมตัดป้อมปืนให้ผมเห็น
เป็นยื่นคือไหนหลังเป็นยื่นไหนวะหลังต้นไม้เหรอ
เนี่ยพี่ดูลูกหายผม แถวตรงเนี้ยพี่
โอเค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  หลังมาหลังมาลูกหลังรูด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 บ้านแคมป์มันนี่
หลังเข้าไอ้ปอนไอ้ลอย
บ้านนี้บ้านมันพี่
เอาดิเดี๋ยวทิ้งเลยดิเดี๋ยวทิ้งเลยดิ สองประตูสองลูกสองลูก
เดี๋ยวผมตัดป้อมปืนให้ต่อ
ไอ้ตัดรถปืนไปก่อนเนี่ยพี่ยิงว่าหลังตายตายตาย พี่ยิงลูกนึงนะ
แป๊บแป๊บ
มองไม่เห็นแล้วทางเนี้ยแตกแล้วเหรอวะ
มาเข้าไปเคลียร์เป็นบ้านเกิดเราเลยไปเคลียร์บ้านเกิดเลย
มีประตูพี่ยิง
เดี๋ยวยิงให้ยิงให้
ป้อมปืนข้างหน้าตรงเมื่อกี้แตกแล้วพี่
ลูกหมดว่ะอีปังปอนอีปังปอนอีปังปอนไปเดทไปเดทพี่หมดแล้ว
ได้
ป้อมปืนแตกแล้วพี่
ไหนอะพี่ในบ้านเหรอ
เดทในบ้านใช่
ยิงยิงยิงเข้ามาใส่ผมเลย
ป๊อปปืนหน้าแตกแล้วป่ะแหนม
แตกแล้วพี่
ลูกไฟเหลืออีกปะจะได้ยิงขึ้นบนบ้านไปเนี้ย
ลูกไฟอยู่บ้านอ่ะอยู่บ้านนั้นอ่ะเดี๋ยวผมกลับไปเอาให้
อีกไหม
เฮ้ยมีลูกบ้อง5 ลูกพี่เก็บเก็บเก็บ
เอาลูกบอลมา ไม่เราต้องเดทจากข้างบนทั้งแหนม
ได้แป๊บ
ออกข้างบนใช่ไหมพี่โอเคพี่
ยิงเลยไหมยิงเลยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไปยิงกันนั่นเลย
ซ้ายมีคน พี่เจมไม่ต้องวิ่งรอบบ้านมันนะ
เป็นแปนเดฟเป็นแปนเดฟโอเคเป็นแปนเดฟต้องเดทจากข้างบน ข้างบนเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูว่าปืนก่อน
มีป้อมปืนนะพี่เจมผมขึ้นไปด้วย
ซ้ายมือพี่ป้อมหนึ่งซ้ายมือพี่ต้องขึ้นแล้วไปยังไงไปยิงซ้ายยิงฝั่งซ้ายได้อะ เองยิงไฟไงมันเข้าซ้ายวะ เองเห็นสองป้อมตรงไหนวะพี่เห็นป้อมเดียวนะข้างบน
มีสองพี่มันจะมีฝั่งแถวตรงนี้ด้วยเนี่ยแถวตรงเนี้ย
โอเค แต่ป้อมปืนบนยังไงวะเนี่ย ลูกไฟมีกี่ลูกไหน
มีไม้วางวิว
เจมขวามีขวามีขวามี
นะขอ
อยู่บ้านนะพี่
ยิงให้ยิงให้
ต้องไปอ่ะ
เจ็บเจ็บมีคนโดดไปทางนี้
ดูขวาอยู่
ตาย
ไปไหมพี่
ดูพี่
ตายหมดตายหมด
นี่บ้านนี่วะ
จอดตามประตูไปเลยล่ะ
พี่เจมเอาตามประตูเข้าไปเลยปะเราเล่นได้แล้วเนี่ย
เอาเลยจอดเลยจอดเลยจอดเลยงั้นจอดเลยจอดเลยพี่คุมได้อยู่มะเดี๋ยวพี่คุมเอง
เดี๋ยวผมดูขวาให้
ปอนเลยประตูเลยปอนประตูเลย
ช่วยกันยิงอัดให้มันถึงแกนไหนให้ไวที่สุดอะ จะลอยเดี๋ยวคุมกับพี่ไฟ 1-1มันสู้เราไม่ได้หรอก
ดูขวาดูขวา
เอาประตูใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ยิงเลยยิง
ไปไปไป
ใช่ประตูยันเลยยันเลย
เลยยิงเลย ไอ้แนวเนี่ยช่วยกันยิงไปเดี๋ยวพี่โคบเองกันจะลอยไหวอยู่
เปลี่ยน
จะอีปังปอยอย่าไปยืนห่างนี้ถ้ายืนห่างนี้หน้าต่างผมไปยิงมันยิงใกล้เนี่ย
ลูกบอล
พี่ซ้ายมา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 
ดูให้อยู่ดูให้อยู่ไหน สวยอย่าไปเลยอย่าไปเลยอย่าไปลึกเลยตรงเนี้ย รู้บอกจะพลอยวะเนี่ย
ที่บ้านอีก
เดี๋ยวโค้งให้เลย
ยันหายไปเลยนะพี่
ยัดไปเลยนะ
ปอนยิงเลยปอน
เจ๊ไม่แคมป์แล้วนะ
คุณไม่ดูรอบนอกให้ก่อนเหรอข้างในเขาล้างได้ส่งกันเนี่ย
ไอ้ปอน
มันมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เก็บเขาไว้เขาไว้
เดี๋ยวพี่โคบเองพี่โคบเองน้องไม่ต้องห่วงยังไม่ตายหรอก
ปอนลูกบ้องมีปอน
ได้ได้ได้
โอ้ยพี่ตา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 ย
ตาย เอ้า
เนี่ยปืนถือปืนถือปืนเออเล่นก่อนเล่นก่อน
ฝั่งไหนพี่แหนม
เดี๋ยวพี่ไปประตูบ้าน
ในบ้านในบ้านไม่ต้องเข้าไปนะมีป้อมปืนไม่ต้องโดดเข้าไปตามมันนะ
ได้พี่ก็วิ่งแยกกับผม
แหนมชมยิงบ้องเลยแหนมยิงบ้องเลยแหนมยิงบ้องเลยแหนมยิงก่อนเลี้ยงแหนมยิง สวย
ไม่ไม่
เสากังหันลมมันสวยมาก
แวะมาส่งดาวลง
แล้วมาส่งดาวลงคุณพวกนายสวัสดีครับ
บ้านเรานี่หายไปแล้วมั้ง
ให้แนมยอมจำนนได้ไหมยินดีจะทำให้เข้าใจ
ไฟตกไปอยู่พี่
ของแนมเปลี่ยน
วันนี้ มีอย่างเจม เขาแม่นๆเดี๋ยวพี่ โอ้มันขึ้นไปดักแล้วเหมือนมันรู้พี่มันได้ยินเราคุยกัน
แหนมชบเอา เองต้องยิงก่อนเปล่า
M2 ล้ม M2 ล้มพี่เจมส์ไอตัวบนสุดอะพี่
ถ้าบนสุดล้มนี่พี่สบายนะ
ใช่พี่ล้มล้มล้มมาล้มแล้วพี่
เอ้ยเอาดิเอาดิดิมันไหม้แล้วข้างบนไหม้แล้ว
แหนม เดี๋ยวยิงก่อนประตูบนก่อนไม่ให้มันออก เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนนะถือปืนมันตายตายตาย แหนมแหนมแหนมยิงปืนยิงฟรียิงก่อนประตูก่อนยิงก่อนประตูก่อนยิงก่อนประตูก่อนนะก่อนประตู
ไอชุดสีเงินอะพี่ตายแล้ว
โอเคพี่อยู่เฉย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 
ก่อนเอา แหนมลงบนแหนมลงบนแหนมเต็มตัวโดดแหนมเต็มตัวโดดแหนมเต็มตัวโดดแหนมโดด
โอ้ยจะ ร้อยบ้านเราบ้านเรา
โดดไปล้มแน่นอนพี่เจมส์นี่เลย ตายเลยกาอากาศเลยพี่
ตายเหรอ มันยิงเหรอ
เหมือนจะโดนป้อมปืนยิงพี่
พี่แทงอย่างนั้นนะ
บ้านเราปล่อยเลยใช่ไหมครับ
เอาบ้านเราแตกไปแล้วเรียบร้อย
ปล่อยเลยพี่
เหมือนไปเก็บของมา
พี่โดดได้เนี่ย
เตียงหายเพย
ตัดป้อมปืนได้เราบอกพี่เจมส์
เจมไปได้ปะ
พี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบน
สวย พี่เก็บศพผมเล่นศพผมตกข้างบนนั่นแหละพี่
เอาแลกฮอมาพี่แลกฮอมาแลกฮอมาเล่นช่วยพี่เล่นหน่อย
ได้ผมกำลังคงกลับบ้านแล้วพี่ จะร้อยกลับบ้านเลยเอาฮอเลย
กำลังกลับพี่
โอ้โห
ว่าปืนกระสุนหมดแน่ๆเลย
ผมไปรอเอาพ้นนะพี่เนี่ย
ไปเอาโพสเลยไปเอาโพสเลยพี่เอาสแคปไปเอง
เพราะปืนน่าจะแตกหมดแล้วน้องแหนม
พี่ให้ผมเอาอะไรไปเพิ่มปะ
เอาลูกบ้องมาบุ้มเลยข้างบนเคลียร์ได้ละ
เอา ห่อใหญ่ไปเหรอ
หอน้อย ใครวะใครเอาของไปไอ้ปอนครับลูกบอลหน่อยดิปอน
ไม่เห็นป้อปืนตรงไหนวะป้อปืนข้างบนมันแตกหมดแล้วนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวครับเองได้อยู่ได้อยู่
กับผมมี8ลูกอะพี่ โฟอีก 2
เออ สวยน้อง
เอาวิ่งมาจากวันแคมป์เลย
เอ็งอยู่ตรงนั้นเหรอ
คุณอยู่บ้านไออยู่เอาหมดแล้ว
เอ็งโฮมไปเอาโพสเลย ร้อยมา ได้10 20ลูกเองพี่
มาเลยข้างบนว่าปืนแตกหมดแล้ว
ได้20ลูกเองอะพี่
ให้พี่ทำยังไงอะ
ซันเฟอร์หมดแล้วพี่ เอาไป20ลูกก็สู้ ลอยไปเท่าไหร่นะ
มี8พี่ที่โฟ2
เจอกันเอาโพส
ผมรออยู่พี่ข้างบนแล้ว
ไอปอน เราบินไปกับพี่วันนี้พี่วันนี้นะ
ที่พี่หาผมเลยพี่
มันไปถามพี่มาละ
ลูกไฟทิ้งลูกเดียววะ
ปอนบินมาพี่วันนี้นะ
Enemy soda done.
อยู่ไหนอะ
ไปขึ้น
มาต้องช่วยกันแล้ว
กำลังบินไปพี่
นี่เน้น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 ขอบคุณมากที่เปิดให้ ตาย
พี่เล่นนินอยู่ไหนอะ
กำลังบินหรือกำลังวิ่งอ่ะบินเหรอ ลูกไฟหมดแล้วเด้อตอนนี้พี่ต้องอัดลูกบ้องจริงละ
พอเวลาเราขับรีบๆมันดูช้าเนาะ
ไม่ใช่พี่
โอ้ยโคตรช้าเลยพี่ พอไม่ดีเลย
อ๋อไม่ดี
ทำจากร้านไหนเนี่ย
วัน11 เจกาลาหรือว่าล็อกเชียงรายร้านเนี้ย
ร้าน คิดว่าทำจากร้านพี่หมู พี่เลี้ยงป้อมปืนก่อนพี่เจอป้อมแซมแถวบ้านแต่ตรงนี้แหละ
ช่วยคุมหน่อยคุมเดียวไม่ไหววะ จอดเลยแทงเลยนะเอามาแทงเลยไม่ต้องเล็งละแทงเลยแทงเลย ขี่แทงเบาๆก็ได้ผมชุมบนอยู่มา
พี่โรทีพีได้ไหม
แป๊บนึง
มันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้วช่วยหน่อย กระโดดไปแล้วกระโดดไปแล้วน่าจะเป็นชั้นนั่งโอเคแล้ว
พี่มา
หลบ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 จากนั้น เออสวยสวยสวยขอบคุณมากเลยข้างเลยเลยตรงนี้เร็ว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 นี้แต่มันเลยแต่โหสวยมากเร็วนี้เร็วนี้เออ
ร้อง ร้อง ร้อง
โอ้โหอย่าไปยิงพวกนอกนะไม่ต้องสนใจพวกนอกเลยจอดโหสวยมากเลย
ระวังระวังโดนป้อมปืนระวังโดนฮอระวังโดนฮอ
พี่โรทีพีไปแล้วพี่
เอ้า
อ๋อ
ตายตาย
เอาขึ้นมาได้ไงวะโอ้ยบันไดโอ้โห ไปหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้น
โทษโทษน้องโทษโทษปล่อยเหาะปล่อยนี่ไปเลยปล่อยเลยไอเดี๋ยวอย่าไปอยู่งั้น
จะเลยต่อไปเยอะจะเลยต่อ
ไปพี่
จะลอยมาทีพีหาปอนก็ได้เดี๋ยวพี่ไปเล่นล่างเอง ปอนเอาไป
ตายเนี่ย
ข้างล่างเรามีข้างล่างเรามีพี่เจมส์อย่าเพิ่งนะ
พี่โปลูกเดียวเหรอพี่
ใช่พี่มีแค่นี้เอง
ตาย
ลอยทีพีหาปอนเลย
ตายไปไหนแหนมยัดลงอย่างเดียวน้อง มีป้อมลูกซอง
ขับมารับผมเลย
ตรงนี้เล่นได้แล้วเล่นได้แล้ว ยัดลงอย่างเดียวน้องยัดลงอย่างเดียวเลย สวย
จะลอยมาไงอ่ะเอาห้องมาเหรอ
ตาย
ให้มันอย่ายืนเล่นวิ่งวิ่งไปยิงดีกว่าเนี่ย
ไม่ โอ้ย
มันยิงบ้องสวนเหรอ
ผมตายใช่พี่ใช่บ้องจริงบ้องจริงเลยพี่ ไอปอนมีฮอป่ะตรงนั้นนะปอน
มี
ขอที่พี่เดี๋ยวพาขึ้นไป
มา
พี่ตายว่ะไม่ได้แล้วว่ะน้อง ตายหมดแล้วอ่ะ
ยิงอัดใส่กระเพงก็ตายเลย
บ้านแขกคนไทย
ใช่เหรอ
รู้ไหมเลยพี่รู้ ตอนแรกพี่แค่สงสัยชื่อมันดูชื่อมันดิใจเกเรชิบหายเลย
แต่รู้ไงพี่
แรปเปอร์อะไรเนี่ย
เย้ ใจเกเร
พี่ตอนแรกพี่อ่านว่าใจเกียร์แล้วเนี่ยพออ่านดีๆใจเกเรดีกว่า คนไทย
ใจเกเร
เอ้ยดูดิชื่อใจเกเรพี่ก็ตอนแรกก็อ่าน
แต่มันทำบ้านนั่นอยู่นะพี่
ใจเกียร์ใจเกียร์หรือเปล่าใจเกเร นี่เราเรียนบ้านคนไทยอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ผมสงสัย ตั้งแต่พูดภาษาอังกฤษแล้ว
ภาษาอังกฤษสำเนียงไทยมากเลยแต่
ชัดเลย
ไทยจ๋าเลย
หมดแล้วลูกบ้องเราจะได้ถอยแล้วทุกคนลูกบ้องหมดแล้วที่บ้าน
ไปฟาร์มไหม
ก็ว่าอยู่จะทำโครงตามแคปอะไรยิงรอ
ไปฟาร์มบ่
เฮ้ยเขาไม่ใช่สายนั้นที่ไหนสายนั้นด่ามึงเละแล้วไอ้แหนม
เขาไม่ใช่สไนนะเขาไม่ใช่สไนเขาเป็นคนไทย
เรื่องใส่
ใช
เฉย
่ โอ้
พี่โร
แต่เขาทำบ้านเดฟดีนะ
โหใครเขาจะปล่อยมึงสร้างบ้านแคมป์วะ
แต่ผม
เวน
พี่โรชอบแจ็คดิ
ก็ไม่รู้นะผมเพิ่งสังเกตชื่อ ใจเกเร
พี่ไม่มี point แล้ว
ผมก็เพิ่งสังเกตชื่อเหมือนกัน ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมากมันมากมันมากเล่นกันสนุกมาก
แต่ก็ ยับเยินอยู่
เขาทำบ้านเดฟดีอยู่นะพี่เกิดในรอบบ้านนะ
เดี๋ยว เล่นดีเล่นดี
บ้านรอบๆก็คือในของเขาหมดนะ
มันมากไปผมลง stream ก่อนบ้านไม่เหลืออะไรแล้วครับให้ดู ซันเฟอร์ละ5ลูกบ้องหมดแล้วเมื่อกี้เกือบได้จริงถ้าเมื่อกี้ของเยอะได้นะ เสียดายจังหวะแปะไม่ได้ยินเสียงไงหลังจานลอยอ่ะพลาดเลย GG บอก
กูสเกม ผมยอมผมต่อไปหนึ่งพี่